คุณผู้ชมครับ นี่คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดประจำวันเสาร์ที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันฟุตบอล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอาเซียนทัวร์ประเทศกัมพูชาครั้งที่ สาม ช่วงวันที่ แปด เก้า สิบ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งการเดินทางไปอาเซียนทัวร์ครั้งนี้ของสโมสรกิเลนผยองนั้นจะพบกับเคซิเมนออสตาร์นะฮะ เป็นการรวมเอานักเตะสตาร์ของลีกกัมพูชานะครับ มาเจอกับสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั่นเอง แฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนที่กำลังวางแผนจะเดินทางไปเที่ยวประเทศกัมพูชานะฮะ ก็ไปเจอกันได้นะครับที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะฮะ หรือแฟนคลับสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่เป็นชาวกัมพูชานะครับ ก็เจอกันได้นะครับ ตั้งแต่คลินิก Kick and Share by เอส ซี จี ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่โอลิมปิกสเตเดียมนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องถึงเกมการแข่งขันในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ นักเตะกำลังหลักที่จะเดินทางไปในทริปนี้ก็มีกัปตันมุ้ยเทลสินแดงดานะครับเฮอร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส อ่องตู ชาริลชัปปุยนะฮะ เพราะว่าก็จะมีนักเตะประมาณสัก เจ็ด คนเนี่ยเดินทางไปเล่นฟุตบอลประเพณีนะครับ ทางฝั่งธรรมศาสตร์ก็มีพี่ตังสารัตน์อยู่เย็น พี่เก่งอดิศรพรหมรัก พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอน พี่เซฟสุพนันท์บุรีรัตน์นะฮะ ส่วนทางฝั่งจุฬาก็จะมีพี่เจนนะฮะ เจนรบสำเภาดี พี่นัทฤทธิพรหวานชื่นนะครับ พี่เตอร์นะครับ วีระเทพป้อมพันธ์นะฮะ แล้วก็นักเตะสโมสรกิเลนผยองของเรา ห้า รายนะครับ ก็จะเดินทางไปรับใช้ทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับ โอ้ นี่ก็ติดเยอะเลยละครับ ในตำแหน่งเซนเตอร์นี่ สาม คนเลยทีเดียวนะครับ ทั้งพี่พีมพัชรพลอินทนี พี่เหน่งสลิงคารพรหมสุภะ พี่ตองหนึ่งนะครับ ชาติชายแสงดาวนะครับ ตัวรุกก็มีพี่ทิวสกุลชัยแสงโทโพ พี่ซันกรวิทย์ท่าสานะครับ ก็จะกลับมาจากเจฟยูไนเต็ดพอดิบพอดีนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะฮะ ทางอเล็กซานเดอร์กามาก็เรียกนักเตะสโมสรกิเลนผยองไปอีกหนึ่งคนนะครับ คือพี่ภูมินะครับ หัสวัฒน์นพเนตรนะฮะ ก็จะไปฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอีกหนึ่งคนนะครับ กลายเป็นว่าติดทีมชาติไทยชุดเตรียมโอลิมปิกนี่ หก คนเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสโมสรกิเลนผยอง แหม มองมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ น้องๆก็จะได้รับใช้ทีมชาตินะครับ อีกมุมหนึ่งก็โอ้โหเป็นห่วงโค้ชเบสไพโรจน์เหมือนกัน ในเรื่องของการเตรียมทีมนะครับหนึ่งเลยต้องภาวนาให้น้องๆที่กลับมาจากฟุตบอลประเพณีเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ สองก็คือให้น้องๆที่ไปรับใช้ทีมชาตินะครับ มีสภาพร่างกายที่พร้อม สำหรับเป็นตัวเลือกเป็นอะไหล่ให้กับสโมสรกิเลนผยองในเกมไทยลีกนัดแรกที่จะพบกับทีม พี ที ประจวบ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับอ่ะ นี่ก็คือข่าวสารของสโมสรกิเลนผยองของเราประจำวันนี้นะครับ อ่องตัวกลับมาแล้วนะฮะจากที่เมื่อวานนี้บินไปรับรางวัลความภาคภูมิใจของชาวเมียนมานะครับในสาขาของนักกีฬานะครับอ่องตัวเองก็เพิ่งจะไปรับรางวัลแล้วก็บินกลับมาฝึกซ้อมต่อทันทีเลยนะฮะ professional มากๆเลยล่ะครับและอีกข่าวหนึ่งก็คือพี่ภูมินะฮะ หาสวัสดิ์นพเนตรนะครับก็มีชื่อถูกเรียกไปฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอีกคนหนึ่ง อ่ะนี่คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด อ่าถ้าเกิดใครดูสกู๊ปนี้นะครับอยู่ในย่านเมืองทองธานียังพอมีเวลานะครับช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกากว่าๆนะครับขุนพลกิเลนผยองห้ารายนะครับจะเดินทางไปขายของที่ตลาดนัดมะลิแล้วก็ไปร่วมลุ้น รับลายเซ็นรับชุดแข่งขันฟรีๆที่ตลาดนัดมะลินะครับช่วงเวลา สองทุ่มกว่าๆถึง สามทุ่มกว่าๆที่ตลาดนัดมะลินะครับแฟนคลับกิเลนผยองก็ไปเจอกันได้นะครับ ตรงลานกิจกรรมของตลาดนัดมะลิครับ
Good ไปดิเร่งหน่อยเร่งหน่อย Good Yes good ออกแบบ ต่อไปไทยแยกไดแคนนอน มาร์คไดแคนนอน มาร์ค stop and backward one mark stop อะไรครับ ให้ชัดน้องให้ชัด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 ตอนเบรกให้ชัด ชอบนักฟุตบอลที่สเต็ปขา สูงได้สูงได้ ครับ ดี